ข้าวรพุทธเจ้า อมโรดศิลการ นพภูมิบาทบุญญดิเรก เอมารมจักริน พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง เย็นศิระพพาบริบาล นพพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสถิตดังหวังพฤหาฤทัย ดุจจะถวายชัยชัยโย รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ข้าพระพุทธเจ้า Channel YouTube Powwer Sans